ตอนนี้ได้ข่าวว่ารถเวทีมาแล้ว โอ้ย คือห่อนแท้ล่ะ ล็อกแล้ว นี่มองนี่ค่ะแม่นจอดต่อเขามาได้เลยนี่พ่อ
ออกยาก
ปาดออกมามาห่อนแท้
มาเบิ่งบ่มื้อนี้
ฮะ
มาเบิ่งบ่
ก็มาตัวเนาะว่าแต่ลูกสาวข่อยมาผมบ่มาได้ไดหาเว้า
อีพ่ออยู่บ้านใด
อยู่นี่แหละอยู่กับลาใส่
ใส่เอา
เว้าซื่อนี่เรา
จ้า สั่งน้ำหน่อย
ไปเบิ่งแต่คลิปของเราแล้ว
เบิ่ง
ชาเขียว
ไปวงหนึ่งวงสองก็เบิ่งโลด
เว้าซื่อ
บ่มีเวียกมีการมีงานอยู่บ้าน
คือก่อน
จ้า
มันผิดพลาดอีหยังก็บ่ฮู้จักแล้วเว้าซื่อ เวลาสิว่าดอกเว้ยล่ะ
ชาเขียวเย็นสอง
แต่ของเฮาบ่เป็นหยังดอก
โอ้เขาจับกับคุกมาแล้วสนใจ
จับเขาคุกมาแล้ว
แล้วก็
เพราะว่า
เขา
ของเฮานี่สุดยอด
น้อย
ลูกสาวข่อยเว้าซื่อ ปังอยู่แล้ว
แล้วก็
เอาพ่อบอกถึง
น้ำส้ม
อีหลาหน่อยเป็นยังไง
น้ำส้มหนึ่ง
ตามที่เบิ่งมาแล้ว
แล้วก็
ฤดูกาล 3 ปีมาเนี่ย
โอ้ อีหลาน้อยเว้าซื่อ
รับค่ะ
อีหลาน้อยเป็นคนที่ว่า
เอาเพิ่มอีก
อัธยาศัยดีแล้วก็
เอาเพิ่มอีกเป็นชาเขียวเป็นสามแก้วค่ะ
ทุกอย่างเวลาเว้าซื่อเนาะ
ใช่
เว้าซื่อเนาะ
เดี๋ยวนะคะ พี่เอาน้ำอะไรไหมคะ
เจ้านี่แฮงคัก เออ พ่อใหญ่กานต์ชัยนี่
เอาอีกกาแฟยังจ้ะ
ลูกสาวนี่
เอสเปรสโซ่
ถือเลขก็เปิ้น
เอสเย็น
เวอร์ก็หมู
หวานปกติ
ซื้อ 57
อีกหนึ่งใช่ค่ะ
ออก
ตัวเองส่ง
ห้ามาแล้ว
จ้า
เว้าซื่อ
อะไรนะ
ครับ
ผมยอมรับเลย
โชคดีน้ำยืน
ส่งที่หน้าอำเภอค่ะ ส่งตรง
แม่นอุ้งอิงนี่สุดยอด
หน้าห้องประชุมหน้าหอประชุมก็ได้ เดี๋ยวพี่ยืนรอที่หน้าหอประชุม
น้ำน่าอร่อย
แต่ว่าเว้าซื่อลูกสาวข่อยว่าบ่ทันได้เห็นอยู่ แต่ว่ามื้อแลงสิมา
จ้ะ
อย่าให้ฝนตกคือปีก่อนนี่เนาะ
ฝนตกตกกระซ่างผมมันบ่จืดบ่เละดอกไปย่านยังมันฝน
ปีก่อนแม่น้ำเพียงแข้งหลังเวที
จ้า
โอ้ยไหลเบี้ยๆๆๆนะ
พี่ขอสแกน
เฮ็ดฮอดเว้าซื่อ
เดี๋ยวพี่ทักหา แมนมีอยู่ เดี๋ยวพี่ทักหา จ้า จ้า
อีหลามากปีแรกๆเลย
ป้อมแปม พี่สั่งน้ำส้มให้เธอเด้อ อันนั้นชาเขียวเนาะ
ลูกสาวคือกันเด้อนี่
เปิดกุญแจมารีวิวที่พักสำหรับแดนเซอร์นะครับ
เอาเรียบร้อย
บ่มี บ่มีตัวกัน
ดารามา
โอ้ย ติดตาม ไล่พอดตั้งแต่เช้านี่ มันมากปันมัวมันมากไป
ตายพี่ละ
กล้องพ่อมีโปรแกรมปั้นขาวปะคะ
ยาหยิบ
โอ้ยเนาะ
อุ้ยอาบไปน้ำ
ล่าสุด
ดารา
ถ่ายน้ำเนี้ยถ่ายน้ำนางเอกน้ำเนี้ย ละหาพ่อถ่ายน้ำนางเอกน้ำเนี้ย ถ่ายน้ำเอกเด้น้ำเอกเด้
กล้องอีพ่ออยู่ใส่
กล้องเจ้าอยู่ใส่เอาอยู่นี่ล่ะกล้องอยู่ใส่กล้อง กล้อง
โทรศัพท์
โอ้โทรศัพท์อยู่พี่แล้วแต่ว่า
นี่ละถูกต้องแล้ว
ไอ้พ่อ
นั่นเด็ก พ่อรถมาแล้วอันนี้เป็นที่พักนะ สวัสดีจ้า นี่รถคันแรก51รถคันแรก51
พอกันเทศแต่เนี่ยครับผมตัวเป็นๆเลยเหรอ
ตัวเป็น
คันแรกครับ คันที่สองที่สาม แต่นนท์ตอนนี้กำลัง กินข้าวอร่อยหรือเปล่าไม่รู้เสียนนท์
ผมแปมนะ หลังที่หลังก็อยู่ในนอน
แม่นค่ะ6 เดือน มานั่งมี6 เดือน
ฤดูกาลแรกที่หลามากลาง
แม่บีว่าท่านได้นอนอยู่
เข้ากับท่านไหนนอนจ้ะ
นี่มันนั่งอยู่กับใคร
มีโต๊ะ
ถามเขาลูกเขาพอใช่ไหม
มีนั่นมีโต๊ะ เขานอนมาแล้วพี่น้องแล้วว่าได้นอนแต่แต่หมู่บ้าน หนาแล้วแดง เพราะเราแผลอย่างหนาแล้วเป็นสัตว์ ที่ว่าเป็นยังขนาดแดงแท้
จากเรียนว่า
แล้วท่านไหนนอน
เรียนไม่จริง ไม่วัฒนาไป
เป็นหนังขึ้นใหม่
ตากแดด
จากแดด
แดงแบบแดงแบบ
บ่
เอาแดงหดข้อ
บ่
จะแพ้ยังบอก
บ่
จะเพศยังมาบอ
บ่ได้เห็น
แผ่ท้อง
บ่ได้ผิดใครออกเลย
ลองลอกหรือเปล่า
ท้องหลอกกัน
เขานอนบ้านนอนค่ะแต่หมู่บ้าน แต่หมู่บ้านบ้านนอนอยู่
นอนเลี้ยวบนเช้าเนี่ย3 ชั่วโมง
โอ้ 3 ชั่วโมงกับบ้านนอนคุยกับ
มาผิดปกติได้มาก่อนกูเลยหลุ่นได้เลยเนาะหลุ่น
ฮัลโหล
เอารุ่น
เกิดว่าท่านโมเนี่ยเอา
เขาทักไปแล้วมันคิดไม่ได้
ก็ได้เตรียมที่บ่รู้ว่าจะซ้ำใดรอเบิ่งเอา
เอาตาเบิ่งเอา
ครับ
เนี่ยที่บ่าย 3แล้วครับพี่น้อง
มีเบอร์เอ็มไหมรถเอ็มกู้ภัย
รถเงียบใส่บ้านได้คล่องไปเลยกันใส่เป็นแล้วมันก็สิไว้ก็เขาแหละเครื่องทุนเล็ก
เราค่อนไว้เพิ่มเราค่อนไว้เพิ่มหมดเลย
โอ้มึงเบิ่ง
จะเปลี่ยนเข่าให้
โอ้โอ้ให้คอยเบาซะเจ้าอย่าเฝ้าเถอะมันจะสแต็กเข่าร้ายหายเนาะอ่ะเอ้ยไปอ่านงานรับเฉพาะงานที่มีโรงทานไหมรับเฉพาะงานที่มีโรงทานบุญเดือน 3บุญเดือน 4
นอน 3 ชั่วโมง
หน้าเจ้าผิดปกติได้เสียนุ่น
หน้าแม่หน้าแดงแดง
แดงหดข้อพุ่นแม่
แพ้อีหยังวะ
แพ้ต้องแพ้
เจ้ากินนี่ยังหรือเปล่า
ปลากระบวมด้วย
ใส่
ปลาบวมปลาเปรี้ยว
โอ้ยอย่าว่าเป็นละทัว
เอา
ไม่เจ้าไปแพ้เจ้าเคยแพ้อาหารไหม
ไม่เคยแพ้อาหารอะไรเลยเมื่อกี้ก็กินแต่หมูทุบหมูทุบกับข้าวเหนียว
มันหน้าแดงข้อกระแดง
พื้นขึ้นมา
แพ้อากาศหรือเปล่า
บอมีแต่ข้อ
แต่ว่าแดงนี่เดียวเนาะ
แดง
แดงมากเลยแบบนี้
ไม่ แม่มันแดงตรงนี้ แต่ว่ากับหน้านี่แดงแต่เมื่อวานป่ะ
บ่
หน้ามึงแดง
มื้อเช้านี่บ่ทันแดงเลยมันแดงคือแดงว่ะ
เอาไปแล้วแผลฟอก
บอหน้าแล้วแดงอีหลี
แม่นแดง
แดงก้อนคอ
แต่ว่าไม่ได้กินอะไรแปลกใช่ไหม
ไม่
มีแสบมีออกร้อนมีคันไหม
เพราะว่าอีพ่อลงรถมาหลายเห็นหลายพ่อแดง
ฟ้าแดงกว่าคักเลยพุ่นล่ะ
เพื่อนแถวคอนี่แดงหมดเลย
คิ้วใหม่
บอตรงข้อบ่นา
บ่แม่นถ้าเราตากแดดก็บ่ได้แตกตากกระดอกกระเดียดิ
ตรงคอไม่น่าไหม
พุ่มตก
เกิดจาก
บอแล้วอาจจะแพ้ยัง
พาน้ำก็เป็นในโตแล้วอันนี้เป็นหน้าคอ
อยู่สันข้อกับมี่
เหรอ
แม่นจ้ะ
เอาของกัดใช้แฟนการใช้วาจิวะ
กัด
ท้องบอกที่หลังจะไป
ลอกตะขอลอกไปแล้วเนี่ย
ท้องลอก
แดง
เป็นยังดอก
เอาจะเฝ้าตายต่อให้กระตั้งเวทีเบิ่งจากสามงานก่อน
บ่
เจ้าได้เจ้าได้เก่าบอ
บอกว่าได้เก่าอย่างเลย
แต่ว่าไม่ได้กินของแปลก
ไม่คันไม่ผื่นไม่
คันอะไรไหม
ไม่คัน
เป็นลม
แต่มันเป็นปามนะพ่อตรงนี้มันเป็นปาม
แต่อย่า แต่ยังไม่ต้องกิน CPM ก็ได้เด้อเพราะว่าเดี๋ยวง่วงมันจะงานยังไม่เสร็จ
อืม
แดงไหม
โอ้แดงอีหลีวะแดง
แดงอีกเลย
แดงคือคนกินเหล้านี่ไหม
แม่หนาแดงคือกินเหล้ากินเบียร์
เฮ้ยเป็นยังวะ
แขนก็เป็นพื้นได้บ่จะเบิ่ง
ใส่
ไหนมันก็เป็นเนาะอีปากเอ้ย
เป็น เบิ่งมันเป็น
แล้วคันไหมเนี่ย
ไม่
มันเป็นพื้น
ปืนเหรอ
บ่มีแสบบ่มีอย่างเลยเป็นตาแสบด้วยเนาะ
แขนแล้วเป็นจำเป็นจำเห็นบ่
ถ้าแพ้อาหารก็
คันว่าเมียตบกับเมียหลับมาทำทางไหม
<laughs> เกิดอะไรขึ้น
อ๋อคือแดงเบิด
สังเกตเบิ่งเด้อถ้ามันขึ้นถ้ามันขึ้นอีก
เดี๋ยวคอย
บอกเด้อเดี๋ยวคอยเสียวยามาสีดให้
เอาแอร์ก่อน
เซ็ตเหงื่อออกเซ็ตเหงื่อออกอาจจะแพ้เหงื่อเจ้าของ
หน้าล้างตาก่อนเออ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สินิสากรนะคะ